ตุ๊ดแต๋วแจ๋วแจ๋วต่อยลัดตะลัดตัดแต่ วีดวาดกระตู้วู สลิดดก ทราบว่า ไอ้หนูแพรรี่ไพรวัลย์ได้ฟังคำพูดเหล่านี้มันก็หัวเราะอยู่นะ อาตมาก็มีเจตนาพูดให้ฟังหัวเราะขำขันนั่นแหละไม่ได้ไปเหยียด พวกเพศสภาพอะไรหรอก นะ ทราบจากผู้สื่อข่าวยายมัญญาก็บอกว่า เมื่อเจ้าหนูแพรรี่ไพรวัลย์ไปฟังคำพูดเหล่านี้ มันเดาะกระเทยตุ๊ดแต๋วแจ๋วแจ๋ว ต่อยลัดตะลัดตัดแต่ วีดวาดกระตู้วุอันนี้เพิ่งนึกได้ สลิดดก ก็หัวเราะอยู่เหมือนกันก็แสดงว่า ชมคลิปเมื่อวานนี้ก็ชมได้อย่าง อารมณ์ธรรมอยู่ คือไม่ถึงกับโกรธฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดอะไร ก็ยังโอเคอยู่ถ้าหากว่า ฟังแล้วก็ขำได้นะไม่โกรธอะไรเนี่ย แต่ต่อจากนั้นก็ทราบว่าโอ้โหก็ พูดอะไรมากมายถึงตัวอาตมา ว่าอย่างนั้นนะ ลามไปถึงว่าที่อาตมาเนี่ย ไปพูดคำว่า ไออีอัปรีจันไร เหล่านี้ไม่เคยกลัวเลยเนี่ย ก็บอกว่าเข้าข่ายที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทได้นะ ในเรื่องนี้ก็อยากจะชี้แจงสักหน่อยนะ คดีความในข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นคดีอาญา เมื่อได้ชื่อว่าเป็นคดีอาญา อาญาเป็นคดีของแผ่นดินที่ยอมความกันไม่ได้ ไม่ใช่คดีแพ่งพาณิชย์ เมื่อไปสู่คดีอาญาแม้ว่าลูกความ ที่ร้องทุกข์กล่าวโทษนั้นจะไม่เอาผิดยกฟ้องไปก็ตาม แต่ทางการตำรวจ อาญาของแผ่นดินเนี่ยก็จะไม่ยอมความ มีโทษไปตามระดับของความหนักเบา ในคดีอาญานั้นๆมีหลายข้อมาก แม้แต่ในข้อที่ว่าด้วย หมิ่นประมาทนี้ ก็มีโทษถึงทั้งปรับทั้งจำ ถ้าปรับก็เรียกว่าปรับสินไหม ปรับเอาค่าเสียหาย ที่ไปหมิ่นประมาทคนนั้น ตามจำนวนความรุนแรงที่ไปทำการหมิ่นประมาท และถึงกับ คุกด้วยนะคือทั้งปรับทั้งจำ คดีอาญาก็ถึงกับต้องนำเข้าไปสู่คุกสู่ตาราง อย่างเช่นคดียักยอกฟอกเงินเนี่ย ก็จะเป็น คดีอาญา ยักยอกฟอกเงินคดีอาญานี้ ก็จะยอมความกันไม่ได้ แล้วก็จะจับผู้ต้องหานั้นเข้าสู่คุกตาราง แล้วก็ว่าไปตามที่จำนวนของ ทรัพย์ที่ยักยอกฟอกเงินนั้น เป็นเท่าไหร่ หารกันเข้าไปในจำนวนเงินนั้นว่าจะเหลือคุกอยู่กี่ปี จะติดคุกอยู่ในเวลาเท่าไหร่ ความสำคัญของคดีอาญาเนี่ย ทางการจะถามถึงเรื่องเจตนาเป็นประการสำคัญ ก็หมายถึงว่า เจตนาของผู้ที่ ไปดูหมิ่นเหยียดหยาม ถูกเขาฟ้องเป็นคดีอาญานั้นเป็นอย่างไร เป็นเจตนาร้ายเป็นเจตนาใส่ร้าย มากน้อยขนาดไหนเพียงไร แต่ถ้าเป็นการ กล่าวกันเล่นๆให้หัวเราะขับขัน และไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เอ่ยนามอะไรเนี่ย ก็ไม่มีเจตนาว่าร้ายใส่ร้ายให้คนนั้นได้รับความเสียหาย เมื่อไม่มีเจตนาอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทเป็นคดีอาญาแก่ผู้นั้นไม่ได้ และโดยเฉพาะคำพูด แม้ว่าจะเป็นคำพูดที่หยาบคาย ไออี อัปรีจันไรเนี่ยก็ตาม และคำพูดนี้ก็เป็นคำพูดสามัญนะไม่ใช่คำพูดที่ จะ พูดจำเพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่ง หากว่าไปฟ้องคำพูดนี้ให้เป็นคดีอาญา ดำเนินคดีต่อคนที่พูดคำว่า ไออีอัปรีจันไรเนี่ย ก็คงจะฟ้องได้ทั้งหมดเลย ที่เขาก็ออกสื่อกันมาแชร์กันมา อย่างเช่นอัปรีไปจันไรมาอย่างนี้ อัปรีไปจันไรมา เขาก็ไม่เห็นดำเนินการฟ้องร้องคดีในข้อหาหมิ่นประมาทนี้แต่อย่างไร เพราะมัน ค่อนข้างจะเป็นคำสามัญ ที่ใช้กันโดยดาษดื่นทั่วไป เหมือนกับคำว่ากูกูมึงนี่แหละเป็นภาษาของพ่อขุนราม ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอยู่กูกูมึง กลายเป็นคำสามัญไปแล้วเราก็ต้องไปดูเจตนาของผู้ที่กล่าวคำเหล่านี้ด้วยว่าเป็นอย่างไร สำหรับอาตมาก็บอกแล้วว่าอาตมากล่าวด้วยอารมณ์ดีไม่มีโทสะจิตประทุษจิตที่คิดจะประทุษร้ายทำให้เขาเสียหายแต่อย่างไร เป็นการกล่าวพอที่จะให้ขำๆหัวเราะกันเท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อมีเจตนาอย่างนี้ แล้วคำว่าอัปรีจันไรนั้น ก็เป็นคำสามัญเสียด้วย เหมือนกับคำว่ากูกูมึงที่ใช้กันอยู่แม้ในปัจจุบันนี้ ถามว่าจะดำเนินคดีฟ้องร้องอาตมาในข้อหาหมิ่นประมาทได้หรือเปล่า ไม่ได้หรอก ถ้ามาฟ้องร้องดำเนินคดีหมิ่นประมาทกับอาตมาในข้อหานี้เนี่ย คนที่มาฟ้องร้องเนี่ยจะเสียซะเอง แล้วเชื่อว่าผู้พิพากษาเมื่อได้รับฟังคำดีแคร์นะใช้คำพูดนี้หน่อย ชี้แจงจากอาตมาแล้วเนี่ย ก็ย่อมพ้นจากข้อหาหมิ่นประมาทนี้ได้ไปโดยดี ไม่มีปัญหาหรอก อาตมาไม่ใช่คนหยาบช้าลามกที่จะไป มีปรุสจิตคิดร้ายใส่ร้ายใครให้เขาเกิดความเสียหาย อาตมาเป็นพระที่พูดให้ตรงตามธรรมตามความเป็นจริงเท่านั้น ทีนี้ที่รับกันไม่ได้ โดยเฉพาะคำพูดว่า กระเทยบันดอกตุ๊ดแต๋วเจ๋วเจ๋ว ต่อยละแต่ละตัดแต่วิดวาดกระตู้วุสลิดดกนะ โดยเฉพาะคำว่าบันดอกหรือกระเทยนะ อันนี้มันเป็นคำต้องห้ามของพวก กระเทยบันดอกนั่นเลยนะ ไม่ยอมรับได้เลยว่า ตนเนี่ยเป็นกระเทยหรือเป็นบันดอกเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วนะ ถ้าไปเรียกเขาว่าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเนี่ยเขาจะโกรธทันทีเลยนะพวกนี้ ถ้าเรียกว่า คนสวยเนี่ยเขาจะชอบใจมากเลยนะ แต่อาตมาก็มองเป็นเรื่องธรรมดา ก็เหมือนคนบ้าก็ไม่ยอมรับว่าตนนั้นบ้า คนเป็นโรคประสาทก็ไม่ยอมรับว่าตนนั้นเป็นโรคประสาทหรอก เช่นเดียวกัน คนที่เป็นตุ๊ดแต๋วกระเทยวีดวัดกระตู้วู ต่อยและแต่ละตัดแต่สลิดดกเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับว่าเขาเป็นกระเทยเขาเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วหรอก ถ้าไปว่าเขาอีตุ๊ด อีแต๋วอะไรเงี้ยเขาก็โกรธเขาให้นะ แต่ถ้าไปเรียกเขาว่าคนสวยนะก็จะยิ้มหน้าบานเลย ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะไม่ยอมรับว่าเขาเป็นอย่างนั้น ในขณะที่เจ้าหนูแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ย ยังมีภาพล่าสุดของเจ้าหนูแพรรี่ไพรวัลย์เลยนะ ที่ไปแต่งสวย กระทั่งเห็น เนินอกเห็นหน้าอกออกมาเนี่ย แล้วก็บอกว่า มาขุดมะพร้าวทำกับข้าวกันค่ะสวยขนาดนี้ปลาอินทรีมีขายนะคะเนี่ยรูปเนี้ยเห็นไหม ไปแต่งสวย ไม่รู้ว่าไปฉีดฮอร์โมนไปทำเต้านมมาหรือเปล่านะ แต่ว่าพุงมีสักหน่อยนะเจ้าหนูแพรรี่ น่าจะไปออกกำลังกายลด ของที่เป็นไขมันให้พุงมันยุบสักหน่อยแล้วก็ ให้ปรากฏเป็นซิกแพคเนี่ยจะดูดียิ่งกว่านี้นะเห็นพุงย้อยนิดนึง อันเนี้ย แต่งสวยเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วชัดๆใส่วิกด้วยเนี่ย ก็ไม่ยอมรับนะว่าตนเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นบันดาฮะ เอาให้มันชัดเจนไปเลยดีกว่าไหมเจ้าหนูแพรรี่ไพรวัลย์ ไปผ่าตัด เอาพวงขลำ <laughs> นี่เป็นภาษาเหนือนะ เอาพวงขลำพวกเองออกให้หมดนะ มันจะได้เป็นผู้หญิงเต็มตัว ไปผ่าตัดแปลงเพศซะเถอะ จะได้ชัดเจนกว่านี้ ไม่ได้หลอกชาวบ้านเขานะ ไปผ่าตัด เอาพวงขลำทั้งพวงนะออกไปเถอะ <laughs> นี่นะ พูดขำๆให้ฟังนะ เมื่อจะทำอะไรให้มันชัดเจนก็ให้ถึงที่สุดเลย ไม่ต้องมาสร้างคอนเทนต์ทำโปรไฟล์ อย่างนี้เอาให้มันถึงที่สุดก็หมายถึงว่าไปผ่าตัด เอาพวงขลำมันออกไปเถอะจะได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวเหมือนเขา คนพวกนี้เขาก็ไม่ยอมรับตัวเองหรอกแล้วก็จะหาว่าอาตมาเนี่ย ไปเหยียดเพศสภาพด้วยก็มีคนกลุ่มเนี้ย ได้แชร์ออกไปว่า พระแบบใดหนอฟังแล้วแปลกๆทำไมต้องเหยียดเพศสภาพ แอล จี บี ที คิว ด้วยนะอันนี้ก็คือ พรรคพวกของ เจ้าหนูแพรรี่ไพรวัลย์นั่นแหละ คนมีท่าจริตนิสัยเหมือนกันก็ต้องเข้าข้างกัน ก็ต้องมาตำหนิติเตียน อาตมานี่แหละนะ ไม่ได้ เหยียดเพศสภาพเลย ถ้าจะขอบอกตรงๆนะ พระพุทธองค์เองก็ไม่ได้เหยียดเพศสภาพ พวก แอล จี บี อะไรพวกนี้เลย แต่เป็นบุคคลต้องห้าม ถามว่าทำไมเป็นบุคคลต้องห้าม ในอุปสัมปทาเปกขะ ก็เพราะว่าคนเหล่านี้ ชายไม่จริงหญิงไม่แท้เป็นคนพันทาง แล้วก็ มีความแปรปรวนทางอารมณ์สับสนในเรื่องของเพศของตน เอ๊ะตกลงว่ากูนี่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่วะเนี่ย บางทีก็นึกไปชอบผู้หญิงอ่าแล้วบางทีก็นึกมาชอบผู้ชายอีกละอะไรเงี้ย เกิดความสับสนทางเพศ มีความแปรปรวนทางอารมณ์ คนพวกนี้เนี่ยอย่าไปต่อปากต่อคำ เป็นเด็ดขาดเลยโอ้ถ้าได้ด่าก็ด่าเช็ดเลยนะว่ากันแล้วนะ ปากมันน่ากลัวมากนะก็ทำนองเดียวกันกับเจ้าเบียร์นั่นแหละ ที่ตามข่าวว่ามันเป็นเกย์นะ เป็นเกย์คิงนะพอเวลามันได้ด่าโอ้โหเป็นอย่างไรล่ะ อย่าไปยุ่งกับมันเชียว ถ้ามันได้ด่าออกมาเนี่ยมันด่าเช็ดเป็นชุด ป่นปี้ไปหมดนั่นแหละคนที่ถูกด่าเนี่ย เพราะความที่มันมีความสับสนในทางอารมณ์ แปรปรวนในทางอารมณ์สับสนทางเพศ เข้าข่ายว่าวิปริตผิดเพี้ยน บิดเบือนออกไปจากเพศสภาพของตนนั่นแหละ พระพุทธองค์จึงไม่ประสงค์ที่จะให้คนเหล่านี้ มาบวชเป็นบรรพชิตอยู่ในธรรมวินัยของพระองค์ เป็นบุคคลต้องห้ามอย่างที่ว่านั้น ทำไมจึงไม่ให้มาบวชภายใน พระพุทธศาสนาธรรมวินัยของพระองค์ ก็เพราะว่าความแปรปรวนทางอารมณ์สับสนทางเพศ วิปริตผิดเพี้ยน บิดเบือนคลาดเคลื่อนออกไปจากเพศของตน ตนก็ยังไม่รู้เสียซ้ำว่าตกลงว่ากูนี่เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่อย่างเนี้ย โดยเฉพาะที่ ร่างเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง ถ้าใจเป็นหญิงแล้ว ก็จะชอบผู้ชายใช่ไหม แล้วใน พระพุทธศาสนาธรรมวินัยของพระตถาคตนี้ ก็มีแต่บรรพชิตผู้ชายบุรุษที่เข้ามาบวช เป็นพระภิกษุ ทีนี้ถ้าพวกเหล่านี้มาบวชใน พระศาสนาเนี่ย ไปชอบผู้ชายก็คือจะไปชอบพระชอบเณร อาตมาก็เห็นมากับตานะถึงกับล้วงอะไรของเขาเลยล่ะ ก็จะไปกวนพระกวนเณรที่เป็นบุรุษชายนั่น มันก็จะวุ่นวายเลยคราวนี้ ดังนั้นพระองค์เห็นเหตุเช่นนี้แล้วเนี่ย จึงไม่ประสงค์ที่จะให้คนพวกนี้กระเตาะตุ๊ดแต๋วบันดอก ที่มีใจเป็นหญิงแต่ร่างเป็นชายเนี่ย เข้ามาบวชภายในพุทธศาสนา มีการจำแนกเอาไว้อยู่ ว่าบัณฑิตประเภทใดบ้าง ที่ห้ามไม่ให้เข้ามาบวชอยู่ในพระศาสนานี้ มีอยู่มีอยู่ อาตมาก็เคยอ่านอยู่ แต่ว่ายังไม่ดูไปละเอียดสักเท่าไหร่แต่ว่าจับประเด็นว่า ถ้ารูปเป็นชาย ร่างกายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง ใจเป็นหญิงนี่คือประเด็นเลยนะ ใจเป็นหญิงใจเป็นหญิงก็หมายถึงว่าก็จะชอบพอผู้ชาย พอชอบพอผู้ชายแล้วเข้ามาบวชในพุทธศาสนานี้ ก็จะกวนพระกวนเณรที่เป็นบุรุษชาย อย่างที่บอกนั่นแหละเห็นมากับตาถึงกับล้วงกันอะไรกันเลยนะนะว่ากันแล้วนะ <laughs> ล้วงขลำก็เลยนะ พระตุ๊ดแต๋วนะล้วงขลำของพระที่เป็นบุรุษชายรูปหนึ่งเลยนะเห็นกับตาอยู่เหมือนกันนะ นี่ไงมันคือทำให้เกิด ความสับสนวุ่นวายเดือดร้อนในพระศาสนานี้เมื่อพวกที่ ร่างเป็นชาย แต่ใจเป็นหญิงเนี่ย แล้วใจเป็นหญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ย ถ้าพูดอย่างนี้แล้วแม้แต่เกเกคิงเนี่ย ถ้าบักเบียมันเป็นเกคิงแล้วก็เป็นบุคคลต้องห้ามนะ เพราะเกคิงมันชอบไม้ป่าเดียวกัน ถ้าเป็นเกคิงชอบไม้ป่าเดียวกันคือชอบผู้ชายด้วยกันเนี่ยบวชไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปปวนพระเณร ที่เป็นบุรุษชายนี่แหละ ไปทำอันตรายแก่เขาได้นะ